เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ฮองเฮาตระหนักถึงจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองดี ว่าไร้ความสามารถต่อกรกับไทเฮา อย่างน้อยในปีนั้น ไทเฮาก็ให้กำเนิดฮ่องเต้ แต่นางกลับไร้ทั้งบุตรชายและบุตรสาว ด้วยเหตุนี้จึงคิดขอแรงสนับสนุนจากลู่เจียเสีย แต่ลู่เจียเสียเป็นคนอย่างไรเล่า ภายใต้สถานการณ์ที่เขาไม่อาจควบคุม เขาจะเลือกสนับสนุนองค์ชายให้ขึ้นสืบทอดบัลลังก์โดยไร้การตรึกตรองหรืออำนาจความมั่งคั่งสิ่งสวยงาม เขาล้วนไม่มีขาด ไม่มีสิ่งใดสามารถดึงดูดเขาได้แล้ว อาจเป็นเพราะฮองเฮาได้รู้ว่าอีหนิงเป็นบุตรสาวบุญธรรมของลู่เจียเสีย จึงได้เกิดความคิดนี้ขึ้น ลู่เจียเสียถือเป็นผู้ที่สนับสนุนทายาทสายตรง ไม่สนใจสายรอง ระหว่างองค์ชายใหญ่กับองค์ชายสาม เขาย่อมเอนเอียงไปทางองค์ชายสามอย่างแน่นอน หากในยามนี้สามารถกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ก็จะสามารถขอแรงสนับสนุนจากเขาได้ อีหนิงมองไปทางลู่เจียเสียโดยไม่รู้ตัว ลู่เจียเสียนั่งอยู่ในตำแหน่งแรกของบรรดาท่านอ๋องท่านโห เขากำลังหลุบตาจิบชา คล้ายไม่มีท่าทีทั้งสนับสนุนและคัดค้าน ลู่เจียเสียย่อมรู้ทันว่าฮองเฮามีความคิดเช่นไร เพียงแต่ฮองเฮาช่างโง่เขลานัก มองไม่ชัดเจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเว่ยหลิง เว่ยหลิงสร้างคุณงามความดีใหญ่หลวงครานี้ ฮ่องเต้พระราชทานงานเลี้ยงเป็นพิเศษ แต่ลู่เจียเสียกลับมาช้า เห็นได้ชัดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเว่ยหลิงเริ่มห่างเหินแล้ว อีหนิงจะแต่งงานกับผู้ใด แล้วเกี่ยวข้องอันใดกับเขา ต่อให้เป็นบุตรสาวโดยนามธรรมก็ไร้ประโยชน์ ที่สำคัญแม้แต่เรื่องที่เว่ยหลิงรักเอ็นดูบุตรสาวคนนี้มาก ฮองเฮาก็ไม่รู้ สามารถมองออกว่านางจิตใจเรียบง่ายเพียงใด ด้วยเหตุนี้เขาจึงยิ่งไม่อยากสนับสนุนองค์ชายสามแล้ว มารดาเลี้ยงโง่เขลาเกินไป เกรงว่าการข้างหน้า องค์ชายสามก็คงไร้ซึ่งประโยชน์อันใด สำหรับน้ำโคลนบ่อนี้ลู่เจียเสวียไม่คิดจะกระโจนลงไป เพราะประโยคชิงซานฝังกระดูกแห่งความจงรักภักดีที่อีหนิงกล่าวในคราก่อนทำให้เขาต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือจนติดค้างน้ำใจฮองเฮาไปครั้งหนึ่ง ครานี้เขาไม่มีทางเลอะเลือนอีกแล้ว อีหนิงมองสองมือของเขาที่กุมถ้วยชาอย่างมั่นคง ข้อนิ้วปูดโปนออกมาเล็กน้อย นางคิดถึงสองมือของเขาที่นางเคยจับนับครั้งไม่ถ้วน จนชัดเจนว่าจุดใดมีรอยด้าน บริเวณใดมีบาดแผล เขาปล่อยให้นางจับเล่นตามอำเภอใจ และก็เป็นมือคู่นั้นที่บีบรัดคอนางอย่างเย็นชา ในฝันร้ายนับครั้งไม่ถ้วน นางหลับตาลงเบาๆ รู้สึกคล้ายตนกำลังล่องลอยอยู่บนเรือลำน้อย โครงเคลงไปตามลมฝน นางทำได้เพียงล่องลอยไปตามกระแสน้ำ ปล่อยให้พายุฝนด้านนอกพัดพาไป ฝ่าบาท ปีนี้บุตรสาวของกระหม่อมเพิ่งมีอายุสิบสี่เท่านั้น เว่ยหลิงคุกเข่าลงข้างกายบุตรสาว กระหม่อมยังอยากให้นางอยู่ข้างกายอีกหลายปีพะยะค่ะ เจิ้นคิดออกแล้วว่าควรมอบรางวัลอะไรให้แก่เจ้า ฮ่องเต้หัวเราะเดินลงจากบันไดที่ปูทับด้วยพรมกำมะหยี่ จากนั้นก็ก้าวไปหยุดตรงหน้าอีหนิง บุตรสาวเจ้าช่างโดดเด่นจริงๆ คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าเจิ้น แต่กลับไม่แสดงท่าทีหวาดหวั่น วางตนสุขุมสง่างาม เจ้าสร้างความดีความชอบใหญ่หลวง มิสู้ให้เจิ้นแต่งตั้งนางเป็นท่านหญิง หัวใจของอีหนิงพลันหนาวสะท้าน ฮ่องเต้ไม่พูดถึงสมรสพระราชทาน แต่กลับกล่าวถึงเรื่องการแต่งตั้งบรรดาศักดิ์ให้นาง นางไม่มีเวลาคำนึงถึงสิ่งอื่น รีบเอ่ยปาก ท่านพ่อเป็นแม่ทัพ การปกป้องรักษาแว่นแคว้น ถือเป็นหน้าที่อันสมควร เขารบชนะเผ่าหวาลา หม่อมฉันรู้สึกดีใจแทนเขาอย่างยิ่ง แต่หม่อมฉันไร้ซึ่งคุณงามความดีใดๆ ไม่อาจรับพระราชทานปูนบำเหน็จจากฝ่าบาทได้เพคะ พวกเจ้าฟังสิ มีใครบ้างที่ตระหนักตนได้เช่นนาง ดวงตาของฮ่องเต้เป็นประกาย ระหว่างทอดมองอีหนิง น้ำเสียงก็ฟังดูอบอุ่นขึ้นมาหลายส่วน เจิ้นว่าเจ้าเหมาะสมกับยศท่านหญิง หากใต้หล้านี้แม่ทัพทุกคนต่างมีบุตรสาวที่ตระหนักตนได้แจ่มแจ้งเยี่ยงนี้ เจิ้นคงไม่ต้องกังวลว่าแว่นแคว้นจะสั่นคลอนแล้ว เมื่อฮองเฮาได้ยินก็แทบข่มอารมณ์ตกใจไว้ไม่อยู่ มือที่เคลือบเล็บสีสดจับที่วางแขนของเก้าอี้ทองแกะสลักแน่น ท่าทีนี้ของฮ่องเต้ดูไม่ค่อยถูกต้องนัก แต่ไรมาเขาก็ไม่ใช่คนลุ่มหลงในตัณหา ในวังสนมที่โปรดปรานก็มีเพียงซูเฟยเท่านั้น หากฮ่องเต้มีพระประสงค์เช่นนั้นจริง นั่นจะมิเท่ากับว่านางยกหินมาขว้างใส่เท้าตนหรือ ฮองเฮาฝืนยิ้มออกมา หม่อมฉันเองก็คิดเช่นนี้ ถึงได้รู้สึกว่านางเหมาะสมกับองค์ชายสาม ข้างกายองค์ชายสาม มีเพียงแม่นมกับนางกำนัลคอยปรนนิบัติ ควรจะหาคนมาช่วยจัดการเรื่องต่างๆได้แล้วเพคะ ตามความเห็นของเจิ้น ฮ่องเต้คล้ายไม่ได้สดับฟังถ้อยคำของฮองเฮา เขานิ่งเงียบไปเล็กน้อย แววตาที่จ้องมองยิ่งลึกซึ้งขึ้น ครานี้เหวยหลิงไม่อาจพะวงถึงสิ่งใดแล้ว จากคำกล่าวของฝ่าบาท เห็นได้ชัดว่ามีความคิดต่ออีหนิง ฮองเฮาต้องการให้นางสมรสกับองค์ชายสาม เขาพอเข้าใจได้ แต่การคิดจะย่างกรายเข้าวังหลวง ไม่ถือเป็นเรื่องเหลวไหลหรือ เขาไม่สนใจเรื่องการหลอกลวงเบื้องสูงอะไรอีกต่อไป รีบกล่าวออกมาอย่างรวดเร็ว ฝ่าบาท ฮองเฮาทรงต้องการพระราชทานสมรสให้อีหนิง กระหม่อมรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่ง เพียงแต่ตั้งแต่เล็ก อีหนิงก็มีสัญญามั่นหมายอยู่ก่อนแล้ว ทั้งยังทำการแลกเปลี่ยนสิ่งของแทนใจแล้ว หากล้มเลิกงานมั่นหมายนี้ ก็เท่ากับผิดต่อคำมั่นสัญญา กระหม่อมไม่อาจเป็นคนตระบัดสัตย์ละทิ้งคุณธรรมได้พะยะค่ะ อีหนิงตระหนักดีว่าเว่ยหลิงต้องการปกป้องนาง แต่เมื่อคิดถึงว่าท่านพ่อต้องกล่าววาจาเท็จโดยไม่กระพริบตา หัวใจก็สั่นสะท้าน เพื่อปกป้องนาง เว่ยหลิงถึงขั้นยอมหลอกลวงเบื้องสูง นางเรียกเขาเสียงต่ำเบา ท่านพ่อ ยามนี้เว่ยหลิงมีคุณงามความดี แม้เขาจะขัดรับสั่ง แต่ฮ่องเต้ก็ไม่ได้แสดงอาการไม่พอใจแต่อย่างใด ฮ่องเต้ก้าวขึ้นบันไดอย่างเนิบช้า กลับไปยังที่ประทับมังกร อ้ายชิงคงไม่ได้กำลังหลอกเจิ้นอยู่กระมัง เพิ่งกล่าวถึงเรื่องสมรสพระราชทาน บุตรสาวของเจ้าก็มีงานมั่นหมายที่ตกลงไว้ตั้งแต่วัยเยาว์ขึ้นมา มีการมั่นหมายไว้จริงพะยะค่ะ เว่ยหลิงถือว่าตนมีคุณงามความดี เริ่มแต่งเรื่องราวขึ้นมา บุตรสาวของกระหม่อมมีใจผูกสมัครรักใคร่กับคนผู้นั้น อีหนิงให้ความร่วมมือด้วยการก้มศีรษะต่ำ ในใจลอบคิดว่าท่านพ่อพูดปดคำเท็จได้คล่องปากนัก ถ้าว่าหากยิ่งกล่าวมากก็ยิ่งน่ากลัวว่าจะพลั้งพลาดมากขึ้น แต่เวลานี้เอง นางก็ไม่อาจเอ่ยปาก สถานการณ์เขม็งตึงดุจเชือกเส้นหนึ่ง มีงานมั่นหมายจริงพะยะค่ะ มีคนโพล่งขึ้นกระทันหัน เขาวางถ้วยน้ำชาลง ปลายตามองอีหนิงปราดหนึ่ง ก่อนจะลุกขึ้น แล้วเดินไปประสานมือคำนับฮ่องเต้ ฝ่าบาท กระหม่อมรับอีหนิงเป็นบุตรสาวบุญธรรม เรื่องของบุตรสาวบุญธรรม กระหม่อมย่อมรู้ดีพะยะค่ะ หากเป็นผู้อื่นพรวดพราดออกมาพูดแทรกในเวลานี้ฮ่องเต้ย่อมไม่พอใจ ถ้าว่าคนผู้นี้คือลู่เจียเสีย ในมือกุมกำลังทหารหลักที่ชายแดน เป็นดุจแกนกระดูกที่สำคัญของราชสำนัก กระทั่งตัวเขาเองยังต้องให้ความเคารพลู่เจียเสียหลายส่วน คำกล่าวของลู่อ้ายชิง เจิ้นย่อมไม่สงสัย ฮ่องเต้ยกจอกสุราขึ้น ครั้นมองอีหนิงที่กำลังก้มศีรษะต่ำ รูปโฉมงดงาม เขาก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ เช่นนั้นก็น่าเสียดายจริงๆ ฮองเฮานั่งอยู่ทางด้านหลังฮ่องเต้ เหงื่อเย็นผุดเต็มหลัง ความหมายของคำว่าน่าเสียดายนี้ ให้ความรู้สึกตื่นตระหนกอย่างยิ่งยวด การจับคู่ยวนยาง ผิดพลาดครานี้ เกือบก่อให้เกิดเป็นเรื่องร้าย หากไม่ใช่เพราะลู่เจียเสียแทรกมือเข้ามา ก็น่ากลัวว่าคงไม่จบง่ายๆ หลังจากนั้นแม้งานเลี้ยงจะดำเนินต่อไปอย่างไร อาหารจะเลิศรสเพียงใด ก็ล้วนไร้รสชาติ รอจนงานเลี้ยงเสร็จสิ้น เว่ยหลิงยังไม่ทันเปลี่ยนชุด ก็ขึ้นรถม้ากลับจวนอิงกัวกงทันที เขาเข้าไปยังห้องด้านใน เพื่อหารือกับฮูหยินผู้เฒ่าเว่ย อีหนิงนั่งอยู่บนตั่งอุ่นข้างหน้าต่างในห้องด้านข้าง เปิดกล่องหกช่อง หยิบผลพุทราน้ำผึ้งออกมากินสองสามเม็ด นางได้ยินเสียงสนทนาจากห้องด้านในแว่วเบา ที่ห้องด้านใน ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยเอนตัวลงบนหมอนอิง ในมือถือสร้อยลูกประคำไม้จันเก่าแก่ อย่างไรก็ถือว่าเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนแล้ว ยามนี้ฮูหยินผู้เฒ่าจึงสงบนิ่งอย่างยากจะเป็น ข้าว่าจำเป็นต้องรีบหาคู่ครองให้อีหนิง เจ้าก็รู้ว่าฮ่องเต้ทรงเป็นคนดื้อรั้นเพียงใด พระองค์ทรงอดทนต่ออดีตองค์ชายใหญ่มานานหลายปี ก่อนจะลงมือแย่งชิงบัลลังก์ ปีนั้นพระองค์ทรงธนูได้ไม่ดี อดีตฮ่องเต้ไม่พอพระทัย พระองค์จึงฝึกฝนอย่างหนักอยู่นาน จนสามารถเอาชนะในงานล่าสัตว์ได้ เห็นได้ชัดว่าเป็นคนที่ไม่ยอมหยุดยั้ง จนกว่าจะบรรลุถึงเป้าหมาย เว่ยหลิงกล่าวเสียงเคร่ง จะอย่างไรข้าก็กล่าวถึงเรื่องที่อีหนิงได้มั่นหมาย ตั้งแต่วัยเยาว์ออกมาแล้ว ยามนี้จึงควรตกลงเรื่องงานมั่นหมายของอีหนิงให้เรียบร้อย หรืออาจถึงขั้นต้องให้แต่งงาน เพื่อตัดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยถอนหายใจ เจ้าพูดง่ายนัก เรื่องการมั่นหมายต้องคัดสรรแล้วคัดสรรอีก ทั้งยังต้องตรวจดวงชะตา ส่งเทียบหนังสือ หากมั่นหมายอย่างรีบร้อน แล้วฝ่ายชายไม่ดี เจ้าจะรู้ได้อย่างไร ยามนี้ไร้หนทางอื่นแล้วเว่ยหลิงนั่งบนเก้าอี้ เช่นนั้นก็ไม่ต้องสนเรื่องมั่นหมายข้าจะหาบุรุษมาสักคนแสร้งทำเป็นว่ามั่นหมายกับอีหนิงให้อีหนิงอาศัยอยู่ในจวนอิงกัวกงดังเดิมต่อไปจวนอิงกัวกงจะเลี้ยงดูนางตลอดชีวิตเองมีน้องชายของนางอยู่ต่อไปเรื่องภายในจวนอิงกัวกงจะเป็นอย่างไรก็ให้นางเป็นเจ้านายคอยดูแล โหหยินผู้เฒ่าเว่ยรู้สึกว่าบุตรชายป่วยวิกฤตจนหาหมอส่งเดชแล้ว คำกล่าวนี้ของเจ้าช่าง ไม่ต้องรีบร้อนถึงขั้นนั้นฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยไม่เห็นด้วยกับวิธีการของบุตรชายนางยังรู้สึกว่าเรื่องการมั่นหมายเป็นเรื่องของบิดามารดาและแม่สื่อแม่ชักแม้จะมีเรื่องงานเลี้ยงในวังหลวงมาบีบคั้นให้อีหนิงต้องตัดสินใจก็ตามทว่าทุกอย่างยังคงต้องกระทำอย่างระมัดระวังนางเกลี้ยกล่อมบุตรชาย เจ้าอย่าวู่วามไปข้าจะไปพบฮูหยินผู้เฒ่าฟู่และนางหยวนป้าของเจ้าเพื่อหารือกัน ดูสิว่ามีชายหนุ่มที่อายุเหมาะสมบ้างหรือไม่หากมีก็ให้เชิญแม่สื่อไปเจรจาอย่างไรอีหนิงก็เป็นสตรีเรื่องงานแต่งยังต้องรอบคอบนางอายุสิบสี่แล้วเดิมทีก็ถึงวัยหารือเรื่องมั่นหมายแล้วมิสู่อาศัยโอกาสนี้ตกลงเรื่องงานแต่งงานของนางให้เรียบร้อยเว่ยหลิงจิบชาสีหน้าเปลี่ยนเป็นครุ่นคิดโหหยินผู้เฒ่าเว่ยพูดได้มีเหตุผลเขาไม่ใส่ใจแต่อีหนิงจะไม่ใส่ใจหรือคนด้านนอกจะกล่าวอย่างไรจะทำให้นางได้รับความอยุติธรรมไม่ได้สำหรับเรื่องการมั่นหมายก่อนหน้านี้หากพวกเขาไม่พูดแล้วผู้ใดจะรู้ว่ามีการมั่นหมายแล้วหรือไม่ถึงยามนั้นค่อยตกลงหารือกับอีกฝ่ายให้เรียบร้อยกล่าวให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็พอฮ่องเต้คงไม่ไต่ถามให้ละเอียด กลัวก็แต่หาคนได้ยากเท่านั้นเว่ยหลิงกล่าวพลางทอดถอนใจ พวกเราเป็นตระกูลสูงศักดิ์สินเจ้าสาวของอีหนิงย่อมยิ่งใหญ่อลังการต่อให้การข้างหน้าลูกเขยของข้าจะไร้ตำแหน่งขุนนางข้าก็ยินดีช่วยเขาวางแผนปูลู่ทางแต่การที่พวกเขายินยอมตกลงย่อมหมายถึงต้องมาแบกรับโทษหลอกลวงเบื้องสูงไปกับเรา จะมีสักกี่คนที่กล้าทำเกรงว่าตระกูลขุนนางดีๆคงไม่กล้ารนหาเรื่องกล่าวถึงตรงนี้เขาก็ดูเหม่อลอยเล็กน้อยรับบุตรสาวกลับมาปีหนึ่งยังไม่ทันได้โอบอุ้มไว้ในมือให้อุ่นร้อนก็ต้องกล่าวถึงเรื่องแต่งงานแล้วเขายังอาลัยอาวรณ์นางมากจริงๆทางที่ดีให้คนผู้นั้นพำนักอยู่ละแวกนี้ให้อีหนิงสามารถกลับมาเยี่ยมที่จวนได้บ่อยครั้งเขาลังเล นางยังเล็ก ข้าเกรงว่านางจะแต่งให้กับตระกูลสามีไม่ดี รังแต่จะกลั่นแกล้งนาง ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยตระหนักดีว่าบุตรชายยังอาลัยอาวรณ์ในเมื่ออีหนิงเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียว นางมองกระถางธูปหอมสามขารูปกิเลนที่กำลังเผาไหม้ด้านใน กลิ่นหอมของไม้จันทน์ทำให้จิตใจของผู้คนสงบ นางกล่าวต่อ มีที่เหมาะสมอยู่สองสามคน บุตรชายสายตรงคนที่สี่ของตระกูลฉางกัวกง ที่ตรอกจิ๋วเสียงข้างเคียง ฉางกัวกงกับฮูหยินมีอุปนิสัยดี เพียงแต่ความสัมพันธ์ของพวกเราไม่แน่นแฟ้นนัก นานมาแล้วเพราะผืนนาของพวกเรากับจวนฉางกัวกงติดกัน พ่อของเจ้ากับท่านผู้เฒ่าฉางกัวกงจึงเกิดความขัดแย้ง ยังมีคุณชายรองตระกูลเฮ่อที่อยู่ตรอกเดียวกัน ข้าจำได้ว่าคุณชายรองเฮ่อเพิ่งสอบได้จีเริน นับว่ามีความก้าวหน้า เขาโตกว่าอีหนิงสองปี โหหยินผู้เฒ่าเฮ่อกับข้ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอด แต่ไรมานางเองก็ชื่นชอบอีหนิง ต้องตอบตกลงแน่นอน เว่ยหลิงรู้สึกว่าสำหรับอีหนิง สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้นางต้องได้รับความอยุติธรรมอยู่บ้าง คนแรกเป็นเพียงคุณชายสายตรงลำดับที่สี่ ต่อให้ตระกูลจะมีทรัพย์สมบัติ แต่กว่าจะถึงมือเขาก็คงไม่หลงเหลืออะไรแล้ว ที่สำคัญจวนฉางกัวกงยังมีถึงห้าครอบครัว เรื่องคนสับสนวุ่นวาย หากกล่าวถึงตระกูลเฮ่อ ในเมืองหลวงตระกูลเฮ่อถือว่าเป็นเพียงตระกูลธรรมดาเท่านั้น คุณชายรองเฮ่อผ่านการคัดเลือกเป็นจีเหริน แต่เว่ยหลิงยังไม่รู้สึกเข้าตาจีเหรินที่สามารถพบเห็นได้ดาษดื่นทั่วไป เว่ยหลิงกล่าวกับฮูหยินผู้เฒ่าเว่ย ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยรำพันออกมาตรงๆ เวลาเพียงชั่วประเดี๋ยวเดียว ก็หาคนเหมาะสมได้เพียงสองสามคนเท่านั้น หากจะว่าไป คุณชายรองเฮ่อไม่ดีอย่างไร อ่อนน้อมถ่อมตน เขาต้องปฏิบัติต่ออีหนิงอย่างดีเป็นแน่ เจ้าอย่าเอ็ดไป ยามนี้มีแม่สื่อไปกล่าวเรื่องการมั่นหมายกับคุณชายรองเฮ่อหลายคน แต่เขาล้วนไม่ตกลง ด้วยสถานะของตระกูลเล่า ถ้าตระกูลเฮ่อตบแต่งอีหนิงเข้าไป พวกเขาย่อมยกย่องนางอย่างแน่นอน เว่ยหลิงทอดถอนใจ ให้ข้ากลับไปใคร่ครวญก่อนเถิด พรุ่งนี้ท่านเองก็ลองไปหารือกับฮูหยินผู้เฒ่าฟู่และท่านป้าดู กล่าวจบก็ลุกขึ้นจัดเสื้อผ้าแล้วเดินออกประตูไป เขาเพิ่งเดินออกมา ก็พบอีหนิงที่กำลังพิงโต๊ะเล็กกินผลพุทราเม็ดพุทราวางกองอยู่บนจาน นางมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยท่าทีเหม่อลอย ครั้นเห็นเว่ยหลิงก็ลุกขึ้นคารวะเขา ท่านพ่อ อีหนิงอยากพูดสักสองสามประโยคเจ้าค่ะ สำหรับนางนี่ถือเป็นหายนะ สตรีเช่นนางสำหรับผู้ที่อยู่เบื้องบนแล้ว นับเป็นเพียงหมากในมือตัวหนึ่ง เป็นเพียงมดในสายตาพวกเขาเท่านั้น จะจัดวางอย่างไรก็ได้ นางอยากตัดสินใจเรื่องงานมั่นหมายของตน หากต้องแต่งงาน นางก็อยากเลือกตระกูลที่ขาวสะอาดเรียบง่าย ต่อให้ไม่ใช่ตระกูลร่ำรวยคับฟ้า แล้วจะอย่างไรเล่า เบื้องหลังนางคือจวนอิงกัวกง ไม่มีผู้ใดกล้ารังแกนาง เดิมนางก็ไร้ความคาดหวังใดๆต่อว่าที่สามี นางจะแต่งงานกับคนประเภทใดนะหรือ นางเพียงหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นปลอดภัย ความมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ภายในห้องหนังสือ เมื่อเหวยหลิงได้ยินก็นิ่งเงียบ เขาลูบศีรษะนาง กล่าวด้วยน้ำเสียงแหบพร่า พ่อใช้ไม่ได้ ผู้ใดบอกว่าท่านใช้ไม่ได้กัน ข้าเป็นคนแรกที่ไม่เห็นด้วย อีหนิงกล่าวอย่างหนักแน่น ทั้งยังดึงมือของเขาไว้พลางสับพยอก ข้าได้ยินท่านคุยกับท่านย่าแล้ว วางแผนหาว่าที่ลูกเขยแต่งเข้าตระกูลให้ข้าหรือเจ้าคะ เว่ยหลิงยิ้มคืน ปล่อยให้บุตรสาวดึงตามอำเภอใจ ถึงพ่อจะพูดเช่นนั้น แต่บุรุษโดดเด่นที่ยอมแต่งเข้าตระกูล มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่มีความสามารถและทะนงตน ย่อมไม่ยอมแต่งเข้าตระกูลของฝ่ายหญิง อีหนิงรู้ดีว่าบุรุษที่แต่งเข้าตระกูลฝ่ายหญิง ล้วนเป็นคนไม่ได้เรื่องทั้งสิ้น ชาติภพก่อนในตระกูลของท่านอาสี่ของนาง มีบุตรสาวเพียงสามคน อาสะใภ้สี่ไม่มีบุตรชายสักที ต่อมาเมื่อสิ้นหนทาง จึงให้บุตรสาวคนโตแต่งสามีเข้าบ้าน ลูกเขยคนนี้มีอุปนิสัยไหลไปตามน้ำ ยามแขกมาเยือนที่จวนก็สนทนาได้ไม่กี่คำ ทุกเรื่องล้วนขึ้นอยู่กับพ่อตา ยามญาติผู้พี่ของนางตั้งครรภ์ก็ยังต้องช่วยดูแลครอบครัว อีหนิงมองอาทิตย์อัสดงสีส้มแดงที่คล้อยต่ำอยู่นอกหน้าต่าง ไม่มีกระจิตกระใจหยอกเย้าอีก นางไม่ได้รีบร้อนถึงเพียงนั้น คนเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ยังจะกลัวอะไรอีก เรือเมื่อถึงฝั่งย่อมตั้งลำตรง นางเพียงกลัวว่าเรื่องจะโยงไปถึงจวนอิงกัวกง และเหวยหลิงเท่านั้น แสงตะเกียงในพระตำหนักเฉียนชิงสว่างไสว ฮ่องเต้เรียกลู่เจียเสวียเข้าพบ ชนเผ่าหวาลาสมคบคิดกับคนในราชสำนัก นี่เป็นเรื่องที่เจิ้นไม่อาจอดกลั้นได้มากที่สุด ฮ่องเต้ลุกขึ้นหลังโต๊ะยาว กล่าวเสียงต่ำ ลู่อ้ายชิง เรื่องนี้มีเพียงมอบให้ท่านจัดการ จนถึงจะวางใจ ฎีกาของเหวยหลิงเกิดปัญหาที่ต้าทง ดังนั้นในต้าทงต้องมีไส้ศึกเป็นแน่ เจิ้นจะแต่งตั้งท่านเป็นผู้สำเร็จราชการเซียนต้าไปตรวจตราที่ต้าทง ท่านมีความเห็นอย่างไร ด้วยภาระหน้าที่กระหม่อมไม่อาจปฏิเสธพะยะค่ะ
ลู่เจียเสียคุกเข่าลงตอบรับ ผู้สำเร็จราชการเซียนต้า รับผิดชอบดูแลภารกิจทางทหาร และเสบียงในเซียนต้าและซานซี มีอำนาจมหาศาล คนธรรมดาไม่อาจแบกรับไหว แม้แต่การมอบให้เขา ฮ่องเต้ก็ยังต้องชั่งใจครั้งแล้วครั้งเล่า ฮ่องเต้เรียกขันทีอารักษ์มาร่างฎีกา ส่วนตัวเองกลับหยิบพู่กันมาวาดภาพภายใต้แสงเทียน ก่อนจะถามขึ้นอย่างกระทันหัน
เรื่องอีหนิง บุตรสาวของอิงกัวกง เหตุใดเมื่อก่อนเจิ้นจึงไม่เคยได้ยินมาก่อน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ